สี่พันห้า ครับ ต่อมาจะเป็น skill Z นะครับ ดู skill Z Z แบบกดค้างเลยนะ ชาร์จ ฮึบ ห้าพันครับ นี่น้องมันน้องมันค่าหัวประมาณเท่าไหร่ น้องมันค่าหัว สิบหก เอ็ม นะ ถ้าค่าหัวต่ำกว่า สิบ เอ็ม ลงมาโดน ในที่สุดวันเวลาที่ใครหลายๆคนรอคอยก็มาถึงนะครับ ผลมังกรของเราโดน nerf ครับ ใครที่เล่นผลมังกรประจำจะรู้เลยนะครับว่าผลมังกรเนี่ยโดน nerf มาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ ผมเพิ่งมาเห็นข้อแตกต่างในปัจจุบันนี้เลย ว่ามันหนักจริงๆนะ ตั้งแต่มีข่าวว่าจะ rework Gravity ออกมาเนี่ย มังกรเนี่ยแทบเล่นไม่ได้เลยครับตอนนี้ เรื่องฟาร์มฟาร์มดีเหมือนเดิมครับ เรื่อง พี วี พี แย่กว่าเดิมมากๆเลยนะ จากที่เคยเป็นเทพพระเจ้าพงาดง้ำค้ำโลก ตอนนี้กลายเป็นมังกรโสกังแล้วครับ ใครที่อยากจะซื้อมาเล่นก็มาเล่นได้ครับ ยังเล่นได้เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามังกรโดน nerf อะไรบ้างนะครับ ก่อนที่ไปรับชมคลิปกัน ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ถ้ามีข้อมูลข่าวสารอะไรดีๆ ผมก็จะมาทำคลิปบอกให้เลยนะครับ โอเค เราไปรับชมคลิปพร้อมกันดีกว่า Let's go อย่างแรกของมังกรเลยนะครับ ที่โดน nerf คือขนาดตัวนะครับ ขนาดตัวของมังกรโดนปรับลงมาเล็กกว่าเดิมนะ เนี่ย เดี๋ยวจะแปลงร่างให้ดูนะครับ ตูม ปกติคือมังกรมันจะตัวใหญ่แบบอย่างใหญ่อะใหญ่แบบใหญ่กว่าเรือมากๆอะตอนนี้เขาปรับลงมาแล้ว ตัวมันเหลือกระจิ๊ดเดียวเองเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ อินด้าจัดให้ใหม่แล้ว ตัวเล็กกระจิ๋งเดียวเอง ตัวเท่าเรือแล้วตอนเนี้ย น่าเสียดายมากนะ ถ้าเป็นแต่ก่อนนะตัวใหญ่ skill ง่ายเล่นง่าย ตอนนี้โดนปรับลงมาแล้วอือ dragon เสียใจอือเก่งยังไม่ถึงห้าเดือนเลย โดน nerf อีกแล้ว แต่ก่อนถ้าคนดูยังจำได้นะ ผลมังกรมันจะกัน ซี ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้กัน ซี ซี ออกไปแล้วนะ คือเวลาเราแปลงร่างเป็นมังกรใหญ่อะเราจะโดน ซี ซี ครับ จะโดนขัดได้ มันจะไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว เอากัน ซี ซี ออกคือมังกรไม่เก่งเลยครับ มังกรมันเก่งเพราะว่ามันมีกัน ซี ซี โอเค พี่ขอคนนึงนะ พี่ขอคนนึง เอาคนเดียวพอ พี่จะทดสอบ ใส่มา เนี่ย เห็นไหม ปกติถ้าเราโดน skill อ่ะ คือเราจะสามารถเคลื่อนที่ได้ตลอดนะ แต่ว่าตอนนี้โดน skill แล้วตัวเรามันจะค้างครับ ถ้าเป็นตัวแบบ ซี ซี พวก skill ที่เป็น skill จับอ่ะ คือมันจะทำให้มังกรหยุดนิ่งเลย แต่ถ้ามังกรโดน damage มังกรจะ slow ครับ ปล่อย skill ใส่พี่ดู เนี่ย เห็นไหม มันจะ slow ครับ เวลาโดน damage แล้วจะ slow หนักมาก มันไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนถ้าเราโดน skill อ่ะเราก็บินว่อนบินเล่นสบายเลย แต่ว่าตอนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันจะติดไปเลยเนี่ย ใครที่จะหามังกรมาเล่นก็พิจารณาดีๆนะ แต่ตอนนี้ผมบอกเลยผมไม่แนะนำแต่ถ้าเอาไว้ฟาร์มมาได้ จะไปเล่นสาย พี วี พี เหมือนแต่ก่อนผมไม่แนะนำนะครับ มังกรเป็น ผลที่โดน nerf หนักจริง แอบปรับโดยไม่บอกผู้เล่นด้วยนะ เหลี่ยมเตอะเลยอินด้า เฮ้ย โอ้โห นึกว่าผลหลักล้าน diamond ต่อมามาดูที่ damage นะ damage ไม่ได้แรงเหมือนแต่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่เกาะกลางเลย มาพี่ย้ายฝั่งแล้ว buff สามสิบ เอ็ม ด้วยนะ มานี่มานี่ชาโดมายืนใกล้ๆพี่น้อง ล่างธรรมดาก่อนนะ สามพันหนึ่ง ปกติถ้า buff ค่าหัว สามสิบ เอ็ม เนี่ย บวกกับ skill หนึ่งมังกรไม่ต่ำกว่า สี่พัน นะครับ นี่คือ buff นะ เดี๋ยวรอดูร่างไฮบริดทีนี้ เดี๋ยวพี่แปลงร่างก่อนมา ดูนะ ขนาด buff สามสิบ เอ็ม นะ แต่ว่า damage มันก็สูสีนะ ถ้าไม่มี buff สามสิบ เอ็ม คือเบาเบากว่านี้อีก โอเค โอเค สี่พันห้าครับ ต่อมาจะเป็น skill Z นะครับ ดู skill Z Z แบบกดค้างเลยนะ ชาร์จ ฮึบ ห้าพันครับ นี่น้องมันน้องมันค่าหัวประมาณเท่าไหร่ น้องมันค่าหัว สิบหก เอ็ม นะ ถ้าค่าหัวต่ำกว่า สิบ เอ็ม ลงมาโดน X สามพันสี่ร้อย ครับ ขนาดมี buff สามสิบ เอ็ม นะ ไม่ปกติถ้า buff สามสิบ เอ็ม อ่ะ คือมันแรงมากนะครับ ถ้าไม่มี buff สามสิบ เอ็ม ไม่ต้องพูดถึงเลย เนี่ย เดี๋ยวพี่ย้ายฝั่งกลับไปฝั่งทหารเรือเดี๋ยวรู้เลยว่าเบาแค่ไหน รอบแรกพี่ทดสอบให้ดู buff สามสิบ เอ็ม ช่วยนะครับ ดู skill C ครับ skill C แค่ สี่พัน มังกรกลายเป็นมังกรสูกังไปแล้ว อินด้าไม่รักแล้ว เดี๋ยวพี่ไปใช้ buff ค่าหัวแค่ สี่ เอ็ม มา มาดูทีนี้ เองมาดู buff ค่าหัว สี่ เอ็ม นะ จะเป็นยังไง ค่าหัว สี่จุดห้า เอ็ม นะครับ รอบนี้
Okay.
ดู skill Z ก่อนเลย เอาดีๆ มา Z
Oh no!
nerf หนักไม่หนักคิดเอา damage สองพันแปด ดูร่างไฮบริดครับ ชาร์จเต็มที่เลยนะ โอเคไฮบริดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ไอ้นี่คือไม่มี buff ค่าหัวช่วยนะ ไม่เหมือนแต่ก่อนเลย แต่ก่อนน่ะ ยิงทีเดียวแทบกากเลือดอ่ะ ตอนนี้เราจะเป็นยังไง สามพันแปด ถ้าตัวละครออกไปไกลๆอ่ะ ยิ่ง damage เบาเลย สงสัยมันปรับให้เป็นแบบตัวละครอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ลองโจมตีแบบใกล้ๆตัวดู เผื่อเขาปรับแบบให้มันใช้แบบรัศมีใกล้ๆตัว เดี๋ยวพี่อยู่ในในวง damage ด้วย จริงด้วยคนดูเขาปรับใหม่ครับ คือเวลาเราใช้ skill C เราต้องอยู่ในวง skill ด้วยมันถึงจะแรงขึ้น แสดงว่าใช้ระยะไกลไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องเข้าไปอยู่ในวง fight นะ สวยครับ อืม สวยงาม ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียคือเราจะต้องโดน damage เยอะขึ้นนะครับ ผลช็อป เรื่อง damage ไม่เท่าไหร่พี่ว่า แต่ว่าสิ่งสำคัญคือไอตัวกันซีซีอ่ะมันเอาออกอ่ะ มันเลยทำให้มังกรได้ได้รับแบบรับความเสียหายเพิ่มขึ้นเยอะเลย ปกติถ้าเราโดน stun โดน slow โดนอะไรก็ช่าง ตัวมังกรจะสามารถบินได้ตลอดเวลา แต่ว่าตอนนี้คือถ้าโดน skill stun หรือว่า slow มังกรจะบินไม่ออกนะครับ ก็คือจะหยุดอยู่กับที่แล้วก็ slow แบบหนักมาก เหมือนรับ damage เต็มๆเหมือนเดิมอ่ะ มังกรไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อนละ ก็ประมาณนี้แหละ มังกรอ่ะ